สานหยังพ่อสานหยัง
สานตา
สานกระตาบ่ครับ
ตากะตา
โอ้กระตาแต่เก็บเห็ดเนาะครับเนาะ
ตอนนี้ขอเวลาสักประเดี๋ยวหนึ่งนะครับสำหรับการเตรียมพร้อมในการทำการแสดงนะครับ
เก็บเห็ดดงบักไฟบ่ <laughs> นี่ครับกระตาครับพี่พอเป็นสานกระตาครับผม บนรถหมู่ใดครับนี่หมู่ใด
ไม่เป็นไรค่ะเต็มที่จัด
หมู่สอง
หมู่สองหมู่สองไซมูล
ให้เต็มที่เลยรอได้ค่ะรอชมความสวยงามยิ่งใหญ่
บ้านหยังครับ บ้านหยังบ้านหยัง
บ้านไสมูล
รอได้ตลอดค่ะ
พวกเรารอได้นะครับใช้เวลา
อ๋อบ้านไซมูลครับหมู่สองครับผมกำลังสานกระตา
ได้เต็มที่นะครับ
สานกระตาค่ะ
ไม่ต้องรีบเร่งเท่าไหร่นะครับ
สานกระตาครับนี่นะครับสานกระตา
ครับผมครับรับสัญญาณจากท่านผู้อำนวยการ
นี่ครับ โอ
กองการศึก้ษานะครับผอ.
เออเออพักกันเบิ้งอยู่หันละเด้อ
รุ่งจิราแสนจันว่าท่านประธานท่านจะเดินทางมาถึงในราวบ่ายสามโมง
นี่ครับเนี่ย พอมันสานกระตายเบิ่งครับสานกระต่ายเบิ่งบ่ค่อยได้เห็นนะครับเด้อ
ก็ ต้องรอเวลาสักประเดี๋ยวหนึ่ง
ออก
นี่ครับ
ให้เวลาบ่ายสามของท่านนายกบอกว่าบ่าย
แน่สิได้ออกโทรทัศน์ได้เนี่ย
เป็นกระตาครับผม
สาม
สิได้ออกโทรทัศน์ได้น่ะเว้า
ออกโทรทัศน์แล้วครับนี่ก็ออกโทรทัศน์ด้วยครับนี่ครับ
เออ
ออกโทรศัพท์นะครับเด้อ
เราเหลือเยอะใช่ไหมพี่
ออกโทรทัศน์ครับออกโทรศัพท์ครับผม
เหรอ ครับผมครับ
สานหยังอะน่ะ
ก็
อ่า
ครับผม
นี่ครับอีพ่อเป็นสานกระตาอีพ่อหยังนะครับพ่อ
พ่อว่า
พ่อหยังนะครับ
พ่อบัวผันมูลสาร
เอ้าพ่อบัวผันมูลสารครับผม
เต็มที่นะครับ
นี่ครับกำลังสานกระตาครับ อยู่ไส้มูลหมู่สองเฮานี่แหละครับผม
มูนี่มูนี่กับแม่นพ่อสาร
แม่นบ่ครับนี่โอ้ติ๊บเขา
ถ้าท่านใดเดินมาดูการแสดงนะคะ
นี่ก็แม่นนะครับเนาะเนาะ
ตอนกลับเหนื่อยละเต้นมาก
นี่ครับ
ไม่อยากเดิน
โอ้นี่ครับเป็นการจักสานครับผม
สามารถไปเลือกชม มอเตอร์ไซค์ได้เลยนะคะมีโชว์รูมมอเตอร์ไซค์ด้านซ้ายมือของ
นี่ฮะ โอ้เพิ่นเอรถเพิ่นนะครับ
ขี่กลับได้
เวทีค่ะ
เอรถเพิ่นสวยงามครับ
เลยพี่นะ
ขี่กลับได้เลยค่ะ ชอบคันไหนเลือกชมได้เลยนะคะ เป็นโชว์รูมรถมาจัดโชว์ให้ดูนะคะ
เนี่ย มีบักตองครับมีบักตอง
มือหนึ่งหรือมือสองครับหรือมือเดียวครับ